เว้ย รหัสเฟซบุ๊กกูโดนแฮก เฮ้ยคนอะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้นเลยวะ กูอยากรู้ว่าใครมันแฮกรหัสกูวะฮะแม่มันตาก็รู้ยังไงว่าพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน เฮีย ตั้งแต่รหัส Free Fire แล้วนะ กูจะโดนแฮกไม่ซ้ำไม่ซากไม่หยุดไม่หย่อนเลยหรือยังไงวะ เว้ย ทำไมกูต้องชีวิตกูต้องมาเจออะไรแต่เรื่องแบบนี้ตลอดเลยวะ มีแต่เรื่องอะไรเข้ามาในชีวิตกูอย่างเดียวเลย แล้วมึงรู้ไหม มึงแฮกรหัสกูแล้วมาทำอะไร มึงดู มึงดู มึงแหกตาดูโอ้ยเฮีย สอรามโนไก่โนไก่แม่มึงอะโนไก่โอ้ยเฮีย มันคิดได้ยังไงอะเฮ้ยมาแฮกรหัสกูแล้วมันไม่เขียนอย่างนี้ได้เหรอได้เหรอ เป็นแม่ กูรู้ตัวที่ไหนเนี่ยกูแจ้งความจำคุกแม่งไปชดใช้นั่นน่ะในนรกให้มันไปชดใช้ในนรก เฮีย มึงดูมันเปลี่ยนชื่อสิมึงดู โอ้ยเฮีย คนอะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนอย่างเดียวเลยมันรู้รหัสกูได้ยังไงวะ ฮะ มันรู้รหัสกูได้ยังไงวะ เฮ้ย รอดไปเฮีย โอ้ ทำไมชีวิตกูมันต้องมาเจออะไรแต่เรื่องเป็นอะไรแบบนี้ตลอดเลยวะ โอ้ เฮ้ย และทีนี้กูจะทำยังไงวะ ฮะ ไปแม่ กูขอนึกก่อน กูไม่รู้นะว่ามันเป็นที่อะไรอ่ะ น่าจะเป็นตอนที่กูเข้าเฟซแล้วก็ไปเลือกเจออะไรสักอย่างอ่ะที่มันเขียนว่าอะไรวะเว็บพรอะไรพร อะไรสักอย่างนี้แหละแล้วกูก็ใส่รหัสเข้าไปกูนึกว่ามันจะเข้าได้แต่มันพอตอนใส่รหัสเข้าไปมันเขียนว่า error เฮ้ย แม่โอ้ยกูไม่น่าเลยเฮีย กู แล้วกูจะเอารหัสกลับมาได้ไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ย เห็นแม่ โอ้โห ไอ้เหี้ย มันคิดได้ยังไงอ่ะชอบชั่วชอบแม่นะ ฮะ พ่อแม่มันไม่สั่งไม่สอนมันมีพ่อมีแม่ไหมวะ แม่ อยู่ใกล้ๆกูตบปากแม่งอ่ะทีเดียวไอ้เหี้ย คุย อันนี้เป็นเฟซใหม่กูนะ เฟซที่เพิ่งสร้างอ่ะ เนี่ย อันนี้ตอนแรกกูลองพิมพ์แล้วเนี่ยศรรามโนวันแล้วมันก็ไม่เจอ เนี่ยเห็นไหมมันไม่เจอ แล้วพอพิมพ์แค่ศรรามโน กูหาเจอตอนแรกเนี่ย เย็ดแม่ โอ้ยเฮียคือตอนเนี้ยกูเข้ารหัสไม่ได้นะตอนนี้ผมเข้ารหัสไม่ได้เนี่ยตอนนี้ผมออนบัญชีนี้อยู่ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้คือบัญชีใหม่ที่เพิ่งสมัครมาเลย เนี่ย เพิ่งสมัครเมื่อตะกี้นี้เลย ยังไม่มีอะไรยังไม่มีเพื่อนยังไม่มีใครยังไม่ได้อะไรเลยแล้วมึงดูดิ โอ้ยเฮีย โอ้ย กูทำยังไงได้บ้างอ่ะ ตอบกูหน่อย แชทไปแล้ว หรอครับ หรอครับ กูไม่รู้อ่ะกูไม่สดด้วย เจ็ดแม่ตอนนี้ตี 5กูเพิ่งโดนแฮ็กสดๆเมื่อกี้กูเพิ่งโดนแฮ็กตอนตี 4กว่าๆตี 4ตี 4จะตี 5ไอ้เหี้ย คือพอกูโดนแฮ็กปุ๊บเหมือนแบบรหัสมันเข้าไม่ได้เลยอ่ะแบบ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันบอกว่าให้ใส่รหัสให้ใส่เบอร์เฮ้ยมันตอบกูมันตอบกู ใครอ่ะ ใครตอบอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไรอ่ะเฮ้ย เด็ดแม่มันตอบกูเฉย นี่อันนี้คือ story ที่กูเพิ่งอัพอัน โอ้โห โอ้โห โอ้โหชื่อศรรามโอ้โหเฮีย โอ้โหมึงใคร พิมพ์ภาษาไทยให้ชัดก่อนนะยัดแม่ โอ้โหตั้ง โอ้โห ตั้งชื่อเลียนแบบพ่อมึงอ่ะกูแจ้งตำรวจจำแม่งหรอกโอ้กูได้กับแกล้งมึงอ่ะ บ้านมึงอยู่ที่ไหน ฮะ ภาษาไทยมึงยังพิมพ์ไม่ชัดเลย แม่มันใครวะมันใครอ่ะ มันคือใครอ่ะ กูคนเพชร กูคนเพชรอะไรวะ แม่ กูถามบ้านมึงอยู่ไหน ตอบ มึงเด็กไหนอะโอ้โหมึงเด็กไหน สภาพมึงนั้นไม่ต้องถามกูหรอกว่ามึงเด็กไหนไอ้ควาย เพชรไง คนเพชร โอ้ยเฮีย มึงใคร สอนราม ไปเรียกแม่มึงมาคุย ดิ ไม่งั้นกูแจ้งความ ศรรามไงศรรามพ่อมึงอ่ะหมาเจ็ดแม่ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่นะศรรามหมอให้สัตว์ ศรรามพ่อมึงไอ้ควายศรรามไอ้เหี้ย เออ เออ ดี สุดยอด อันดับหนึ่งตัวตึงตัวก๊อตตัวตึงตัวก๊อตพ่อมึงอะ ตัวตึงตัวก๊อต เอาตัวมึงให้รอดเถอะเธอ กู เข้า รหัสกูได้ยังไง เข้ารหัสกูได้ยังไง ตำรวจถึงบ้านแน่โอ้โหตำรวจถึงบ้านแน่ตำรวจถึงบ้านมึงไอ้ควายสวมรอยเย็ดแม่สวมรอยเป็นกูไอ้เหี้ยโอ้โหพรบคอมรู้จักเปล่าโอ้ยเด็กน้อยเฮียรู้จักพรบคอมพรบแม่มึงอะโดนกูจับแน่กูเอามึงที่สุดด้วยกูเอามึงถึงที่สุดด้วย กูเอาจริงกูเอาจริง กูก็จริง อย่าให้กูเจอกูนะคือไม่เกิง อยู่ใกล้ยิงกับบ้านแม่งหรอก สัตว์ ไอ้เด็กน้อย มึงเอา เบอร์ มาคุยดิ รหัสอะไร โอ้สภาพมึงยังพิมพ์ช่าอยู่เลย เฮีย1150ไปให้พ่อมึงโทรอ่ะโอ้1150ไอ้เฮีย เฮ้ยมันจะปั่นไปถึงไหนวะพ่อมันเป็นคณะตลกเหรอไอ้สัตว์ กูเอาขอบชีสแม่มึงโอ้ย คุย เย็ดแม่ โอ้จ่ายด้วย มึงดูดิ มึงดูมันดิ คุย เฮีย แล้วมึงเป็นใคร กูชื่อศรราม ตัวจริง เมื่อตัวปลอม สวมรอย แน่แน่แน่กำมึงดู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 มันไป กูโทรอะไรยัดแม่ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ โอ้โหตัดสาย โอ้ยเฮีย โอ้โห ตามึงดูคลิปนี้อยู่ ภายใน1 วัน โอ้ยยัดแม่เอ้ย คุย แล้วกูโดนแฮ็กอีกแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ยยัดแม่ โอ้โห แม่จ๋า แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูโดนแรงลาน โอ้ยเหี้ย โอ้ย มายัดแม่ มายัดแม่ คุย โอ้ยเหี้ย คลิปนี้กูไม่ตัดด้วย กูจะส่งคนไปยิงมึง มึงขอให้มึงเตรียมตัวไว้เลย โอ้โห อันนี้เกินหน่อยกูจบแค่นั้นแหละ ใครเอาเฟซกูไปกูขอให้มันตาย